ทุกคนสามารถเผยพระวจนะได้ใช่ไหมครับพวกเราเชื่ออย่างนั้นไหมครับเอเมนไหมเอเมนเนาะโอเคแต่ว่า มันจะมี คำคำหนึ่งนะครับก็คือว่าผู้เผยพระวจนะนะครับ ถึงแม้ว่าเราทุกคนสามารถเผยพระวจนะได้แต่ไม่ใช่ทุกคนคือผู้เผยพระวจนะ นะครับพระเจ้าได้ตั้งบางคนณที่นี่ที่นั่งอยู่ที่นี่ที่อยู่ในคริสตจักรในพระกายของพระคริสต์เป็นผู้เผยพระวจนะและการทรงเรียกนั้น ไม่สามารถเอาเข้าหรือเอาออกได้มันเป็น identity ของเขามันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราไม่สามารถบอกว่าเราไม่อยากเป็นผู้เผยพระวจนะไม่เป็นไปไม่ได้ถ้าพระเจ้าเรียกใคร คนนั้นก็จะเป็นผู้เผยพระวจนะตั้งแต่ เกิดจนตายแต่ในขณะที่บางคนที่พระเจ้าไม่ได้เรียกเป็นผู้เผยพระวจนะ คนนั้นก็ไม่สามารถเป็นผู้เผยพระวจนะได้ไม่ว่าเขาจะพยายามขนาดไหนก็ตามนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงความแตกต่างระหว่างสองเรื่อง คือของประทานการเผยพระวจนะที่เปาโลบอกว่าให้เราขวนขวายในการเผยพระวจนะที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันหาทรัพย์สมบัติและผู้เผยพระวจนะนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะพูดถึงความแตกต่างเนี่ยผมจะพูดอย่างแรกก็คือว่า ให้เราดูที่1โครินธ์บทที่12ข้อ1ถึงข้อ3นะครับให้เราทำความเข้าใจโลกฝ่ายวิญญาณก่อนนะครับ ข้อพระคัมภีร์นี้ที่ผมเอามาเนี่ยเพื่อให้ความเข้าใจของเราแล้วก็ดูบริบทว่าอาจารย์เปาโลต้องการพูดอะไรกับเราเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเราตีความไปเองด้วยสายตาของเรานะครับถ้าเราดูใน1โครินธ์บทที่12ข้อ1ถึงข้อ3เปาโลพูดอย่างนี้บอกว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากให้ท่านเข้าใจเกี่ยวกับของประทานจากพระวิญญาณ แล้วก็จุดๆข้อ2ข้อ3นะถ้าสมมุติเราสังเกตว่าในพระคัมภีร์หลายข้อเนี่ยอันนี้เราจะเข้าลึกตีความพระคัมภีร์นิดนึงนะพี่น้อง ถ้าเราสังเกตคำว่าของประทานในข้อ1เนี่ย หลายพระคัมภีร์หลายฉบับโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ จะพิมพ์เป็นตัวเอียงนะครับจะไม่พิมพ์จะพิมพ์แตกต่างกับคำอื่นนะครับ เหตุผลถ้าสมมติเราไปอ่าน อธิบายนะครับ เหตุผลว่าคำว่าของประทานเนี่ยพิมพ์เป็นตัวเอียงเพราะว่าคำนี้เนี่ยไม่ใช่กรีกดั้งเดิมนะครับซึ่ง พระคัมภีร์ใหม่ส่วนใหญ่เขียนเป็นกรีกหลายคนเชื่อว่า 100% เป็นกรีกนะครับแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ทุกเล่มที่เขียนเป็นกรีกอันนั้นคือเรื่องราวที่เราจะพูดได้ทีหลังนะครับแต่ว่า ในอันนี้เนี่ยของประทานไม่ใช่ภาษากรีกนะครับถ้าสมมติเรากลับไปดูที่ภาษากรีกดั้งเดิมเนี่ยข้อความจะเป็นอย่างนี้พี่น้องบอกว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากให้ท่านเข้าใจเกี่ยวกับพระวิญญาณหรือว่าโลกฝ่ายวิญญาณหรือว่าโลกฝ่ายวิญญาณทำงานยังไงนะครับผม เปาโลพูดในข้อนี้เพราะอยากจะให้ เขียนจดหมายให้กับคริสเตียนในเมืองโครินธ์เพราะว่าพี่น้องต้องทำความเข้าใจว่าพวกเราเคย พวกเราเคยดูหนังที่เกี่ยวกับเฮอร์คิวลิสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ หนังที่เกี่ยวกับกรีกโบราณที่มีเพอร์ซิอุสใช่ไหม มีเทพนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับพี่น้องจะบอกว่าโครินนั้นน่ะเป็นแบบนั้นเลย นะครับโครินเชื่อแล้วก็เหมือนกับอย่างเราอ่ะเราก็จะเข้าใจใช่ไหมถ้าเป็นคนไทยเราก็จะบอกว่าโอเคมีวัดแล้วก็โอเคมี แม่กวนอิมมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับมีหลายพระเยอะแยะไปมากมายแล้วในการที่เราเกิดในเมืองไทยเราก็จะมีความเข้าใจบางอย่างที่มันมากับโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นความเข้าใจที่ถูกหรือที่ผิดแต่เรารู้ว่าวัฒนธรรมสอนเรามานะครับเช่นเดียวกับคนกรีกนะครับ คนในโครินธ์เนี่ยเขาเป็นคนกรีกนะครับ สิ่งที่เขาเชื่อเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยเขากราบไหว้พระหลายองค์นะครับคือเขาบอกว่ามันแปลกนะครับที่จะอยู่ในศาสนาเดียวนะครับเขาบอกว่า พระนู้นก็ดีนะครับพระนี้ก็ดีนะครับแล้วก็ไหว้พร้อมๆกันหลายๆองค์นะครับเพราะว่าจะได้พรเยอะๆนะครับแล้วก็พระแต่ละองค์เนี่ยให้พรต่างกันนะครับผมถ้าสมมุติ อยากจะ บอกว่าขอการรักษาโรคต้องไปหาพระคนหนึ่งนะครับที่ทำการรักษาโรคโดยเฉพาะพระคนนี้เป็นเหมือนหมอนะครับถ้าสมมุติอยากได้การอัศจรรย์นะครับไปหาพระคนนี้นะครับว่าพระคนนี้จะให้การอัศจรรย์พระคนนั้นจะให้การอัศจรรย์ไม่ได้นะครับที่จริงก็คล้ายวัฒนธรรมแล้วเนาะ มีอะไรนะหลวงปู่เข็มนะครับให้ความเค็ม <laughs> ไม่ใช่เนาะ เราจะมี หลายองค์ใช่ไหมแล้วแต่ละองค์เนี่ยก็จะให้ไม่เหมือนกันนะครับ ชาวโครินธ์เนี่ยเชื่อว่า ไม่ได้ พระเจ้าหลายองค์ทำหน้าที่ต่างๆกันนะครับและให้ของประทานที่ต่างกันด้วยพี่น้อง ให้ของประทานที่ต่างกันถ้าจะเป็นภาษาแปลกๆต้องไปหาพระคนนี้ถ้าเผยชนะต้องไปหาพระคนนี้นะครับพระองค์นี้นะครับองค์นี้องค์นี้องค์นี้นะครับผมแต่แท้ที่จริงแล้วเปาโลกำลังพยายามเขย่าชาวโครินธ์ไม่ว่าเขาจะหิวพระเจ้าขนาดไหนก็ตามแต่เวลาหิวและเชื่อในสิ่งที่ผิดเนี่ยมันก็จะทำในสิ่งที่ผิดนะครับเปาโลกำลังบอกว่าไม่ใช่เปลี่ยนแปลงความคิด เราต้องเชื่อว่าความจริง มีเพียงหนึ่งเดียวก็คือว่าพระเจ้า เป็นพระเจ้าองค์เดียวที่ให้ของประทานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปหาพระบอกว่าพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่งที่ดีแล้วก็ให้ของประทานนี้นะแต่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้การรักษาโรคต้องไปหาพระอื่นไม่ใช่ ไปหาพระเจ้าองค์เดียวพระเจ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างของประทานมาจากพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมให้เราดูใน1โครินธ์บทที่12ข้อ4ถึงข้อ11อ่านต่อไปนะครับ ข้อพระคัมภีร์นี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ผมเชื่อว่าหลายครั้งเราตีความผิดนะครับข้อพระคัมของประทานนั้นมีต่างๆกันแต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกันพี่น้องให้เราที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นะครับก็คือว่า เวลาที่คนคนหนึ่งเนี่ยอาจารย์เปาโลเนี่ยพูดเน้นย้ำซ้ำๆนะครับหมายว่าสิ่งนั้นสำคัญนะครับลองอ่านนี้นะของประทานนั้นมีต่างๆกันแต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกันการปฏิบัติต่างๆกันแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันกิจกรรมมีต่างๆกันแต่มีพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นต้นเหตุแห่งกิจกรรมทั้งหมดในทุกคนการสำแดงของพระวิญญาณนั้นพระองค์ประทานแก่แต่ละคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันพระเจ้าประทานโดยทางพระวิญญาณในคนหนึ่งมีถ้อยคำของปัญญาและอีกคนหนึ่งมีถ้อยคำของความรู้โดยพระวิญญาณองค์เดียวกันอีกคนหนึ่งมีความเชื่อโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันมีการรักษาโรคโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันมีฤทธานุภาพเผยพระวจนะสังเกตวิญญาณต่างๆพูดภาษาแปลกๆและแปลภาษาแปลกๆมาจากพระวิญญาณองค์เดียวกันทรงทำและจัดสรรสิ่งเหล่านี้ให้กับทุกคนตามชอบพระทัยของพระองค์ นะครับเปาโลเน้นย้ำคำว่าพระวิญญาณองค์เดียวกัน และคำนี้เป็นกุญแจในการที่เราจะตีความข้อนี้พี่น้อง อาจารย์เปาโลต้องการสอนชาวโครินธ์ว่าในโลกฝ่ายวิญญาณนั้นนะไม่ได้มีพระเจ้าหลายองค์ที่ทำงานแตกต่างกันหลากหลายกันแต่ว่าผู้เชื่อแต่มีพระเจ้าองค์เดียวผู้สูงสุดที่ทำงาน และก็ให้ของประทานทุกๆอย่างกับผู้เชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าสมมติเรามองจากตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันง่ายนิดเดียวแบบทำไมชาวโครินธ์ไม่เข้าใจพี่น้องแต่ผมอยากจะบอกว่าชาวโครินธ์เนี่ย เขาเพิ่งมาเชื่อนะครับแล้วเขาก็ร้อนรนมากและบางทีเนี่ย การที่เปาโลพูดว่าทุกอย่างมาจากพระองค์เดียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใหม่มากและมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าขัดสิ่งที่พ่อกับแม่ปู่ย่าตายายแบบเป็นสิบสิบชั่วโคตรของเขาเนี่ยสอนเขามาทั้งชีวิตเขาเกิดและเขาโตในวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ดีๆเปาโลมาบอกว่าเขย่าแล้วบอกว่าไม่จริงที่เราเชื่อมาทั้งชีวิตเนี่ยผิดเขาก็เหวอเหมือนกันนะพี่น้องนะมันก็เหวอไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเปาโลก็ค่อยๆช่วยชาวโครินธ์ให้เข้าใจในสิ่งที่เป็นความจริงฝ่ายวิญญาณนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่เปาโลถึงเขียนข้อนี้นะ ศาสนศาสตร์นี้เนี่ยมันเหมือนสิ่งแปลกใหม่หรือว่าให้ความเข้าใจที่ใหม่มากๆนะครับขัดกับพื้นฐานวัฒนธรรมทั้งหมด ของชาวโครินธ์นะครับผม ชาวโครินธ์อาจจะเคยเชื่อว่าการรักษามาจากพระองค์หนึ่งเผยชนะมาจากพระองค์หนึ่งอัศจรรย์มาจากพระองค์หนึ่งนะครับ และการที่เขา เชื่อแบบนั้นนะเป็นความเชื่อที่ผิดและอาจารย์เปาโลพยายามตบเขาเข้ามาแล้วบอกว่าอันนี้คือความเชื่อที่ถูกต้องและเราต้องสารภาพบาปคือการเปลี่ยนแปลงความคิดให้เชื่อในสิ่งที่แผ่นดินสวรรค์เป็น นะครับผม ถึงแม้ว่าชาวโครินธ์จะหิวกระหายมากขนาดไหนแต่ว่าถ้าสมมติเขายังเชื่อในสิ่งที่ผิด สิ่งนั้นน่ะเป็นความคิดนั้นน่ะเป็นเหมือนป้อมปราการขัดขวางเขาไม่ให้เข้าใจความเป็นจริงของแผ่นดินสวรรค์นะครับและเขามีความเชื่อที่ผิดๆนะครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกก็คือว่าถ้าสมมติเราดูง่ายๆชาวโครินธ์นี่เนี่ยมีความเชื่อรากฐานมาจากกรีกโบราณนะครับตำนานกรีกโบราณนะครับเพอร์ซิอุสนะครับพระเจ้าสายฟ้าผมจำไม่ได้ชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็ ซุสใช่ไหมครับโพไซดอนนะครับแล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ว่าอาจารย์เปาโลมาพูดคำเดียวบอกว่าทุกอย่างมาจากพระวิญญาณองค์เดียวกันนะครับทุกของประทานทุกอย่างมาจากพระวิญญาณองค์เดียวกันนะครับโอเคเรากลับมาในบริบทของเรานะครับหลายครั้งที่ เราเห็นการ เทศนาหรือว่าการแบ่งปันนะครับที่เราบอกว่าของประทานน่ะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจำได้ผมเคยคุยกับพี่คนหนึ่งนะครับแล้วเราตอนนี้ผมเด็กๆเขาก็บอกว่าเนี่ยพี่ว่าพี่มีของประทานการสังเกตวิญญาณนะเนี่ยเรามีอะไรใน9อย่างที่มีนะ1โครินธ์บทที่12เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วหลายครั้งในการตีความของเราเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ดูบริบทเนี่ยเราเข้าใจว่า หัวใจของอาจารย์เปาโลที่บอก1โครินธ์ข้อ12เนี่ยคือบอกว่าของประทานมีอะไรบ้าง ผมอยากจะบอกพี่น้องในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะเสนอให้กับพี่น้องเนี่ยก็คือว่าหัวใจของข้อนี้ที่อาจารย์เปาโลบอกอาจารย์เปาโลไม่ได้มาแจกแจงบอกว่าของประทานมีอะไรบ้างของประทานอาจจะมีมากกว่านั้นนะครับผมเชื่อว่าของประทานที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้เนี่ยมีมากกว่า9อย่าง มีน่าจะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนะครับแต่อาจารย์เปาโลแค่ มาพูดกับชาวโครินธ์แล้วก็ยกตัวอย่างที่มันเห็นสำคัญนะบอกว่าอันนี้เนี่ยก็มาจากพระเจ้าอันนี้เนี่ยที่ท่านกราบไหว้อยู่ก็มาจากพระเจ้าอันนี้ก็มาจากพระเจ้าเผยพระวจนะก็มาจากพระเจ้ารักษาโรคก็มาจากพระเจ้าภาษาแปลกๆก็มาจากพระเจ้านู่นนี่นั่นก็มาจากพระเจ้าทุกอย่างมาจากพระเจ้าอันนั้นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลตั้งใจที่จะพูดนะครับผม หลายครั้งเราตีความบอกว่าเราบอกว่าเป็นรายการใช่ไหมมีทั้งหมดกี่อย่างกี่อย่างที่ของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมอยากจะบอกพี่น้องในวันนี้ว่าของประทาน เราไม่สามารถจำกัดพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แค่9อย่างนะฮะ พระวิญญาณบริสุทธิ์มีให้มากกว่านั้นอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างและส่วนหนึ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถให้เราได้นะครับผมหัวใจสำคัญของพระธรรมข้อนี้คือต้องการอธิบายให้ผู้เชื่อโครินธ์ทราบว่าในโลกฝ่ายวิญญาณนั้นแท้จริงมีพระเจ้าผู้เดียวที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขานะครับผม อันนี้เราเข้าใจ ข้อนี้แล้วเนาะสังเกตว่าข้อนี้เนี่ย เราจะพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ให้ของประทาน นะครับผม อยากจะพอสตรงนี้ไปก่อนนะครับผมให้ความเข้าใจโลกฝ่ายวิญญาณของเราตอนนี้นะครับ ผมอยากจะพูดถึง อยากจะชิฟไปเรื่องหนึ่งก็คือว่า ธรรมชาติของการเผยพระวจนะนะครับผมเมื่อ เรารู้ละ ว่า โครินเนี่ยเป็นผู้เชื่อในพันธสัญญาใหม่ใช่ไหม แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารับเชื่อในพระเจ้า เช่นเดียวกันพวกเรา เวลาที่เรารับเชื่อในพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จเข้ามาและอยู่ในชีวิตของเราเหมือนที่ผมแบ่งปันไปในเดือนที่แล้วนะครับ เมื่อเราบังเกิดใหม่เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสถิตอยู่กับเราและเราสามารถเข้าถึงของประทานได้ 9 อย่างและมากกว่านั้นเราสามารถเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นได้ อย่าง unlimited นะครับบุฟเฟ่นะครับผม เราสามารถเข้าถึงของประทานนั้นได้ทั้งหมดเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าความสามารถของเราเองแต่เพราะว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเรา นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามหลายครั้ง เราถามใช่ไหมเราบอกว่าเฮ้ยเรามีของประทานนั้นหรือเปล่า เฮ้ยคนนั้นมีของประทานแบบ การเผยพระวจนะเฮ้ยเราไม่มีเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกเรานะครับผมหรือว่าหลายครั้งมีความคิดผิดบอกว่าคนนั้นน่ะมีชีวิตที่บริสุทธิ์หรือว่าอาจารย์บางคนอาจจะสอนว่าคนนี้เผยพระวจนะได้เพราะว่าเขามีชีวิตที่บริสุทธิ์เขาใช้เวลากับพระเจ้าอย่างมากนะครับผมจะบอกว่าอันนั้นคือคำโกหกนะพี่น้อง เมื่อเรารับเชื่อในพระเจ้ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราและไม่มีอะไรสามารถแยกพระวิญญาณบริสุทธิ์จากเราไปได้ยกเว้นตัวเราเองนะครับ ไม่มีอะไรสามารถแยกพระวิญญาณบริสุทธิ์จากเราไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสามารถเข้าถึงของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ตลอด24ชั่วโมง7วัน นะครับ และมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราสมควรหรือไม่สมควรได้แต่สิ่งที่เราได้เนี่ยเป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเป็นพระคุณของพระเจ้า เราไม่สามารถทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เราไม่สามารถทำงานได้เงิน10ล้าน100ล้านหมื่นล้านเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกเราก็ไม่สามารถบังคับพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่ในชีวิตของเราได้ แต่ว่าเพราะพระคุณของพระเจ้าเราถึงได้พระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้น มันเป็นวิญญาณศาสนาพี่น้อง ที่บอกว่าเรา ดีพอเราถึงเผยพระวจนะได้ เราเก่งพอเราเฝ้าเดี่ยวมากพอเราศึกษาพระคัมภีร์มากพอเราถึงเผยพระวจนะได้อันนั้นเป็นความโกหกและเป็นความเชื่อที่ผิดพี่น้อง เราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อสามารถเผยพระวจนะได้ นะฮะเพราะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา นะครับและมากกว่านั้นอาจารย์เปาโลพูดอย่างนี้ใน1โครินธ์บทที่14บอกว่าจงมุ่งหาความรักและขวนขวายของประทานฝ่ายวิญญาณอาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเนี่ยเราบอกว่าเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเอ็กซ์ตร้าที่อยู่ในชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้อาจารย์เปาโลบอกไม่ ขวนขวาย ฝึกมันใช้มันค้นหามันนะครับใช้ทุกๆอย่างของประทานเผยพระวจนะของประทานภาษาแปลกๆของประทานนู่นนี่นั่นใช้มันนะครับเพราะพระเจ้าให้กับเราเป็นของขวัญนะครับผม ขวนขวายเนี่ยถ้าสมมุติเราไปดูเนี่ยมันจะหมายความว่าเราหลงไหลคลั่งไคล้มีความต้องการอย่างมากเพื่อได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมานะครับผม อีกรอบหนึ่งนะพี่น้องวิญญาณศาสนาก็คือว่าหลายครั้งเรามีความเข้าใจของ วัฒนธรรมของเราใช่ไหมเราบอกว่าทำดีได้ดีถ้าสมมติเราทำดีมากๆพระเจ้าจะอวยพรเราและเราจะมีของประทานการเผยพระวจนะอันนั้นเป็นคำโกหกพี่น้องพระเจ้าไม่ได้ต้องการใช้งานเราแต่พระองค์ต้องการรักเราและพระองค์อยากจะรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับวิญญาณศาสนาบอกว่าของประทานเผยพระวจนะคือรางวัลที่พระเจ้าให้กับคนทำดี อันนั้นไม่จริงนะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคำโกหกแต่ของประทานการเผยพระวจนะไม่ใช่รางวัล แต่เป็นของขวัญที่พระเจ้าให้กับเราและเป็นพระคุณที่พระเจ้าให้กับเราซึ่งเราไม่สมควรจะได้รับเลยด้วยซ้ำ แต่พระองค์ให้กับเราอย่างฟรีๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม้กางเขนทำให้เราได้รับของประทานเหล่านี้นะครับเป็นพระคุณของพระเจ้า เราเห็นบางคนในคริสตจักรที่เคลื่อนในของประทานด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ นะฮะ เราอาจจะเห็นเขาเคลื่อนของประทานในการรักษาโรคเป็นพิเศษของประทานในการเผยพระวจนะเป็นพิเศษหรือว่าอะไรที่เราเห็นนะครับผมคิดว่าหลายคนล้วนมีประสบการณ์นะครับและเมื่อเราเห็นคนคนหนึ่งเคลื่อนในสิ่งนั้นนะพี่น้อง ผมอยากจะบอกว่า เราอาจจะมีคำถามบอกว่าพระเจ้ามีเกณฑ์หลักเกณฑ์อะไรพระวิญญาณบริสุทธิ์มีหลักเกณฑ์อะไรที่แบบว่าให้คนนั้นมากกว่าให้คนนี้มากกว่านะครับเราจะให้เราดูใน1โครินธ์บทที่2ข้อ11นะครับบอกว่าพระวิญญาณองค์เดียวกันทรงกระทำและจัดสรรสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด แก่แต่ละคนตามชอบพระทัยของพระองค์นะครับข้อพระคัมภีร์นี้บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเป็นผู้ให้ของประทานกับแต่ละคน นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เลือกของประทานให้กับเรานะครับ เราอาจจะมีคำถามว่าของประทานบางอย่างเนี่ยเรามีได้ไหม เราสามารถเป็นเหมือนคนนั้นได้ไหมเราของประทานที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราสามารถได้ไหมนะครับผมว่าหลักเกณฑ์การตัดสินใจของพระองค์เนี่ยก็คือว่าจงขอแล้วจะได้นะครับพระองค์จะให้ของประทานแก่ผู้ที่หิวกระหาย แล้วก็ทูลขอแล้วก็ขวนขวาย ของประทานนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องในวันนี้เนี่ย เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราทุกคนนะฮะ และมันมีของขวัญ หรือว่าของประทานที่พระเจ้าให้กับเรา แต่เรายังติดในคำโกหกอยู่บอกว่าอันนั้นไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถ ใช้มันได้และอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นจริงในชีวิตของเรา เราจะบอกว่า ให้เราเอาคำโกหกนั้นออกไปพี่น้อง เราเริ่มต้นที่จะทูลขอพระเจ้าบอกว่าพระเจ้า เรารู้ว่าการเผยพระวจนะเป็นของประทานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเราขอรับมันและเรากล้าที่จะเสี่ยง เพราะว่าอันนั้นเป็นของเราตั้งแต่แรกไม่ให้คำโกหกมาอยู่ในชีวิตของเราพี่น้อง